วันนี้เราจะพาไปดูราคาของกินใน Migro กันค่ะ เมนูสุดฮิตสำหรับนักท่องเที่ยวไทยที่มาเที่ยวที่สวิสกันก็คือไก่ย่างค่ะ ทำไมถึงชอบกินไก่ย่างกันนะ น่าจะเพราะรสชาติที่ถูกปากคนไทยแล้วก็โปรตีนเน้นๆด้วย จริงๆแล้วถ้าสามารถกินพวกพิซซ่าได้เนี่ยราคาจะถูกมากๆเลย อย่างพิซซ่าจัมโบ้นี่ก็เพิ่งจะสองเหรียญกว่าๆเท่านั้นเอง พิซซ่าที่เนี่ยมีหลายราคามากๆเลยค่ะ แล้วแต่ว่าจะเอาหน้าเยอะหน้าน้อย ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ ราคาก็มีตั้งแต่สองเหรียญกว่าๆถึงสิบกว่าเหรียญเลยก็มี หรือว่าลาซานญ่าแพ็คมาแบบสามกล่องใหญ่ๆ กล่องหนึ่งก็สี่ร้อยกรัมแล้วกินคนเดียวไม่หมดนะคะ กล่องหนึ่งเนี่ย ตกกล่องละร้อยกว่าบาทเท่านั้นเอง มีหลากหลายรสชาติให้เลือกสรร
สองกล่อง
อาหารสำเร็จรูปแบบเข้าไมโครเวฟแล้วกินได้เลยเนี่ย ถ้าเป็นพวกอาหารฝรั่งราคาก็จะไม่แพงค่ะ ตกประมาณ สองจุดเก้า หรือว่าประมาณ หนึ่งร้อย กว่าบาทเช่นกัน แต่ว่าถ้าเกิดติดอาหารไทยต้องกินพวกข้าว
หนึ่งร้อยบาท
แกงกะหรี่ หรือว่าอาหารเอเชียที่เป็นเส้นๆก็จะแพงหน่อย
ได้
ตกประมาณ
ได้ได้ได้
เจ็ดเหรียญก็มีหรือว่าแบบถูกๆ
ได้ได้
สี่เหรียญก็มีเหมือนกันค่ะ
สี่เหรียญ
ตกประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท
หนึ่ง
คืออิ่มได้หนึ่งคนหนึ่งมื้อพอดี แต่ว่ารสชาติก็อาจจะจืดๆหน่อย ไม่ได้ถูกปากคนไทยเท่าไหร่ ถ้าสามารถกินอาหารฝรั่งเป็นพวกขนมปังแซนด์วิชสลัดได้ราคาไม่แพงเลยค่ะ
แซนด์วิชสลัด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 
ชิ้นเล็ก หนึ่งจุดแปด ประมาณ เจ็ดสิบ บาท ส่วนชิ้นใหญ่ๆ แฮมเยอะหน่อยก็ห้า
มันก็คือนี่
เหรียญค่ะ สองร้อย
สิบสองร้อย
แล้วก็ถ้าเกิดเป็นไส้ไก่ก็ สามจุดห้า
สามจุดห้าเด้อกินกับผักดอย
ผักหน่อยเพื่อความ healthy ครัวซองถุงใหญ่ๆเลย มีทั้งหมด สิบ ชิ้น ตกชิ้นละประมาณ สิบสอง บาทค่ะ
สองบาท
หรือว่าจะกินแบบสดๆ ก็ชิ้นละ หนึ่ง เหรียญ สี่สิบบาท
สี่ หนึ่งหนึ่ง
ชิ้นใหญ่ๆ ก็จะ สอง เหรียญ แปดสิบบาท
หนึ่ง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 
ตอนนี้อัตราแลกเปลี่ยนคือ หนึ่ง สวิสฟรังแลกได้ สามสิบเก้าจุดเจ็ดสี่ บาท แล้วก็ คูณ สี่ ไปเลยง่ายๆค่ะ ราคา
ที่แนะนำเลยสำหรับที่นี่ก็คือ pastry ค่ะ หรือว่าพวกขนมปิ้งพายต่างๆ อร่อยมากๆ เพราะขนมปิ้งที่นี่เขาใช้เนยแท้ๆ ไม่ได้ใช้มาการีน คือสามารถหยิบมั่วๆได้เลยนะ อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขนมทาร์ตมัฟฟินหรือว่าขนมหวานต่างๆ มีเพื่อนๆถามมาค่ะว่าเธอเธออายบ้างไหมเนี่ยเอาอาหารมาเทียบกับหน้าเนี่ย คนสวิสเขาไม่ทำกันนะ บอกตรงนี้เลยว่าเพื่อยอดวิวแม่ทำได้ค่ะ ก็อยากให้เห็นว่ามันใหญ่แค่ไหน อย่างขนมปังแถวเนี้ยใหญ่มากๆเลย น้ำหนักครึ่งกิโลกว่าๆเลย ราคาแค่ หนึ่งจุดสามสี่ เท่านั้นเอง ตก ห้าสิบสี่ บาทค่ะ กินทั้งครอบครัวได้เป็นอาทิตย์เลย แต่รสชาติขนมปังของ Migro เป็นยังไงก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าเราก็ไม่เคยกิน ปกติก็ซื้อแต่ถุงเล็กๆประมาณนี้เท่านั้นเอง แต่ขนมปังที่นี่อายุยาวมากเลยนะ เก็บได้เป็นเดือนเลยน้ำส้ม Migro ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราซื้อประจำค่ะ น้ำส้มแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ลิตร หนึ่งจุดเก้าห้า เท่านั้นเอง ราคาตก เจ็ดสิบหก บาทไทย ส่วนเพื่อนๆสายหวานบอกเลยว่าพลาดไม่ได้นะคะ ขนมใน Migros เนี่ยอร่อยไม่แพ้ขนมฝั่งฝรั่งเศสเลย ถ้าเป็นยี่ห้อของ Migros ราคาก็จะไม่แรงมาก หนึ่งเหรียญสองเหรียญ เพราะปกติเขาให้เด็กๆไปกินเป็นอาหารว่างที่โรงเรียนกันค่ะ อร่อยสุดๆก็นี่ขนมบัตเตอร์ฟลายหรือว่าผีเสื้อ กล่องเล็ก สองจุดสอง เหรียญกินไม่เคยพอต้องกล่องใหญ่แบบครึ่งโลกันไปเลยค่ะ ส่วนขนมหวานก็ละลานตาค่ะ ไม่แน่ใจว่าเพราะตรงนี้เป็นโซนที่พูดภาษาฝรั่งเศสหรือเปล่า ขนมหวานก็เลยจะเป็นสไตล์ฝรั่งเศส รสชาติไม่แพ้ซื้อจากเบเกอรี่ในฝั่งฝรั่งเศสเลยค่ะ ราคาแพงกว่านิดหน่อยเท่านั้นเอง เค้กก้อนใหญ่ๆ ห้าร้อย กรัม สิบ เหรียญเท่านั้นเอง สามร้อยเก้าสิบ บาท เค้กสตรอเบอรี่ของโปรดด็อกแดมี่ สองร้อยแปดสิบ บาทค่ะ มาอยู่ที่นี่กินอยู่แบบคนสวิส กินแบบคนท้องถิ่นราคาก็ไม่ได้แพงมากเลยค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็ตามไปดูคลิปอื่นๆได้ที่เพจหรือว่าช่อง YouTube สนามเล่นเด็กเนิร์ด แล้วฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ